เข้าสู่ช่วงของเศรษฐกิจนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจวันนี้อาจารย์จะมาคุยกันถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าควรจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ
กระตุ้นไปเยอะแล้วต้องกระตุ้นอีกเหรออาจารย์
คืออย่างนี้คือเอ่อดูเหมือนว่ามีข่าวออกมาว่ากำลังจะมีมาตรการกระตุ้นนะครับ
ครับ
ภายใน สองสาม สัปดาห์นี้นะครับ อันนั้นก็คือเป็นประเด็นที่ เอ่อพูดง่ายๆก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนก็มีประเด็นที่เอ่อหลายภาคส่วนก็เป็นห่วงนะครับ คือคือเนื่องจากว่า สถานการณ์ภายนอกประเทศเรื่องสงครามการค้ามาตรการต่างๆที่ทาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมานั้นก็เริ่ม รุนแรงมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก แคนาดา รวมทั้งประเทศจีนเองด้วย ก็โดนมาตรการหลายมาตรการเหมือนกันนะครับ เช่นเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ แคนาดา เม็กซิโกก็โดนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการโต้ตอบกลับมา ทีนี้ก็มีประเด็นว่า เอ๊ะ แล้วประเทศอื่นๆจะเป็นยังไงบ้าง ประเทศ จีนเนี่ยครับ ที่โดนเป็นเป้าหมายหลักก็คือเนื่องจากจีนเนี่ยครับ มีการเกินดุลสหรัฐอเมริกาอยู่ประมาณ สามแสน กว่าล้านเหรียญ ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เวียดนามนี่เบอร์สาม อันดับสองคือเม็กซิโก สองแสนหกหมื่น กว่าล้านเหรียญ อันดับสามนี่คือเวียดนาม ซึ่งประเด็นนี้นะครับ เวียดนามนี่แสนกว่าล้านเหรียญ ของไทยเราเนี่ยอยู่อันดับสิบ ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงกันว่า เอ๊ะ แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นจะกระทบยังไง ทีนี้ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยเนี่ย เราเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งออกเนี่ยก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญ นะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราสามารถส่งออกได้ตามปกติ ก็ยังโชคดี เช่นถ้าเกิดส่งออกได้ในอัตราประมาณสักบวก สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปี มันก็จะช่วยเศรษฐกิจไทยเติบโตประมาณหนึ่ง เพราะการส่งออกช่วยเกิดการจ้างงานเกิดการผลิต แล้วก็จะมีผลต่อผู้ใช้แรงงานมีงานทำมีรายได้ จับจ่ายใช้สอยมันก็จะไปหมุนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการส่งออกก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญ ด้วยเศรษฐกิจไทยพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะ ผ่านการส่งออก ผ่านการท่องเที่ยว แล้วก็ผ่านการลงทุนหรือ foreign direct investment เป็นหลัก เพราะฉะนั้นสาม ปัจจัยนี้ก็เลยเป็นปัจจัยซึ่งเกี่ยวข้องกับภายนอกประเทศทั้งสิ้น ท่องเที่ยวถ้าเขามาเราก็โชคดีนะครับ ถ้าเขาไม่มาเราก็กระทบ เพราะมีผู้เสี่ยงเกี่ยวข้องนี่ประมาณ สิบ ล้านคน นั่นก็หมายถึงภาวะการจ้างงานก็อาจจะกระทบแหละ อีกส่วนหนึ่งต่างประเทศการลงทุนต่างประเทศถ้าเข้ามาลงทุนในเมืองไทยเนี่ยครับ ก็จะช่วยเราอีกครับ ก็มาตั้งโรงงานขยายกิจการ ขณะเดียวกันส่งออก ถ้าส่งออกได้ดีก็โชคดี ถ้าส่งออกไม่ได้ดีมีกำแพงภาษี อันนี้เราก็กระทบนะครับ อันนี้คือปัจจัยภายนอกซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือนอกประเทศเราคงลำบาก เราต้องพึ่งพาตัวแปรนอกประเทศ ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมเราแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงตัวเราเองให้พร้อม ให้สามารถแข่งขันยกระดับเราอย่างไรนะ หรือระยะยาวเราต้องเพิ่มกำลังซื้อคนไทยสูงขึ้นไหม เพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้เราพึ่งพาตลาดโลก เพราะว่ากำลังซื้อคนไทยเนี่ยไม่มาก เรามีประชากร หกสิบแปด ล้านคน รายได้ต่อหัวเนี่ยครับก็ประมาณ เอ่อ พูดง่ายๆก็คือ เจ็ดพัน เหรียญต่อคนต่อปี หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปี หารด้วย สิบสอง ก็มีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อจำกัดมากๆเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเราหวังพึ่งกำลังซื้อคนไทยอย่างเดียวเนี่ย ด้วยกำลังซื้อแบบนี้คงไม่ง่ายแน่นอนนะครับ ในการที่จะให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการพึ่งพาต่างประเทศ เราก็จำเป็นต้องหาวิธีการเหมือนกันว่าจะทำยังไง <coughs> ให้เรา เอ่อ มีการส่งออกมากๆ และประชาชนไทยมีรายได้มากๆ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยมากๆ เราก็มีงานทำก็มีรายได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของตัวนี้ก็เลยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาของภายในเราเนี่ยครับ ถ้าเราไม่แก้ไขนะครับ เราจะทำยังไง ภายในประเทศเราก็มีจุดอ่อนหลายจุดเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ ถ้าเรามาดูส่วนแรกก็คือภาคครัวเรือนเนี่ยครับ ภาคครัวเรือนเองก็มีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนค่อนข้างเยอะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะเดียวกันปัญหาอื่นตามมาก็คือว่างานก็ยังกลับมาไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนก่อนโควิด เพราะตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ปัจจัยถัดมาก็คือ <coughs> ก่อนหน้านี้เนี่ยดอกเบี้ยก็มีการปรับขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือภาระหนี้ก็มากขึ้น ถึงแม้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมา ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็อาจจะช่วยบรรเทาได้บางส่วนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือโครงสร้างภาคประชากรเนี่ยก็มีจุดอ่อนอีกก็คือว่า <coughs> ประชากรเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ที่สูงอายุเกิน หกสิบ ปีเนี่ยอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสี่ ล้านคนนะครับ อีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน เราลองนึกภาพครับ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ ซึ่ง รายได้อาจจะไม่มี เขาจะอยู่ยังไง ของรัฐบาลก็มีกลไกที่จะช่วยแต่ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณ เราก็ทำได้เป็นเบี้ยคนชรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เดือนละก็ประมาณ เจ็ดร้อย ต่อคนนะครับ ต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็พูดง่ายๆคือ แปดพันสี่ร้อย บาท ถ้าเกิดอยากจะได้สัก หนึ่งพัน เนี่ยครับ ต้องอยู่ถึง เก้าสิบ ปี เพราะตรงนี้คำถามคือ ถ้าโครงสร้างประชากรเป็นแบบนี้ <coughs> เราจะเอาเป็นเงินมาจับจ่ายใช้สอยอย่างไร สำหรับคนกลุ่มนี้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็น ปัญหาเรื่องของโครงสร้างของภาคครัวเรือน ซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวต้องวางแผน เพื่อมิฉะนั้นระยะกลางระยะยาว เราจะขาดกำลังซื้อที่สำคัญ อีกส่วนหนึ่งก็คือภาคครัวเรือนเนี่ยครับ หกสิบแปด ล้านคนเนี่ยครับ ก็มีผู้ยื่นเสียภาษีก็ไม่มากนะครับ ก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านคน และในจำนวนนี้เนี่ยครับ เสียภาษีจริงๆเนี่ยก็แค่ประมาณ สามจุดห้า ล้านคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้าง ก็คือเป็นโครงสร้างของประชากร โครงสร้างโครงสร้างของผู้มีงานทำ เพราะว่าฐานรายได้เราไม่สูง เพราะนั้นพอลดหย่อนแล้วก็เลยไม่ต้องเสียภาษี เพราะนั้นไม่เงินภาษีมันก็จะเป็นประเด็นอีกปัญหาหนึ่งก็คือเป็นปัญหาจากโครงสร้างประชากร และก็ไปกระทบต่อปัญหาโครงสร้างภาษีของภาครัฐด้วยนะครับ ภาครัฐเองก็มีภาษีหลักๆ เงินได้บุคคล นิติบุคคล มูลค่าเพิ่ม และก็ภาษีสรรพสามิต ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้ก็ไม่เพียงพอต่องบประมาณรายจ่ายแต่ละปี ทุกวันนี้ก็นำไปสู่ปัญหาเรื่องงบประมาณเราก็มีจุดอ่อนก็คือเราขาดดุลค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าพอขาดดุลแล้วเนี่ยทำให้กำลังที่จะมาจับจ่ายใช้สอยของภาครัฐเอง ลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีข้อจำกัด และสุดท้ายการไปกู้เงินมาเพื่อจะมาช่วยชดเชยการขาดดุลนั้น ก็ถูกนับเป็นหนี้สาธารณะของประเทศด้วย ก็มีตัวคุมอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะเทียบกับ จี ดี พี อันนี้ก็เป็นกรอบวินัยการเงินการคลัง ซึ่งก็เขียนไว้ว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ ซึ่งตอนนี้ก็เกือบเกือบจะ หกสิบหก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะนั้นก็จะเหลือพื้นที่ไม่มาก เพราะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นว่าถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เราจะต้องปรับตัวยังไงในส่วนของกรอบวินัยการเงินการคลัง มาดูภาคเอกชนครับ ภาคเอกชนเองเนี่ยครับ จริงๆก็เป็นตัวจักรสำคัญในการที่จะช่วยลงทุนก่อให้เกิดการจ้างงาน แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยครับ ภาคเอกชนเองจะลงทุนจะทำอะไรก็ลำบาก เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยเอื้อ กำลังซื้อไม่ค่อยมี ความสามารถแข่งขันกับต่างประเทศก็มีข้อจำกัด เพราะฉะนั้นจะไปกู้เงินธนาคารก็มีข้อจำกัดอีกก็คือไม่สามารถจะกู้ได้ เหมือนเมื่อในอดีตแล้วเนื่องจากว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยกรอบ ที่ทางแบงก์ชาติในการกำกับสถาบันการเงินก็คงจะต้องดูเหมือนกันว่า การก่อหนี้มันจะมีผลต่อ เอ็น พี แอล ไหมต่อปัญหาเรื่องของ ภาระซึ่งธนาคารจะต้องรับผิดชอบถ้าเป็น เอ็น พี แอล เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเข้าถึงแหล่งกู้ยืมเพื่อจะมา ทำธุรกิจนั้นก็เลยมีข้อจำกัดอันนี้ก็เป็นภาระหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาเรื่องของภาค ธุรกิจเอกชนซึ่งโครงสร้างของภาคธุรกิจเอกชนนั้นก็ มีประมาณ สามจุดห้า ล้านรายด้วยกันนะครับบริษัททั้งหมด ประมาณ สามจุดสอง ล้านรายเป็น เอส เอ็ม อี ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดว่ากลุ่มนี้เขาจะอยู่ยังไงภายใต้สภาพสถานการณ์ขณะนี้และภายใต้สภาพที่มีข้อจำกัดเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับจะเห็นว่าด้วยข้อจำกัดแบบนี้เนี่ยครับก็จำเป็นจะต้องมีการ ดูแลอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรือเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็ดูเหมือนหลายฝ่ายพยายามภาครัฐเองก็พยายามกระทรวงการคลังก็ พยายามที่จะแต่ตอนนี้ยังออกมาไม่ได้เป็นรูปธรรมนะครับว่าจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งผมว่าทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเองก็อยากจะ ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เลยค่อนข้างจะพูดง่ายๆก็คือทุกฝ่ายก็ เฝ้ารอดูนะครับว่ามาตรการออกมายังไงทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยครับ อะไรบ้างที่พอจะช่วยได้บ้างในสถานการณ์เฉพาะหน้าอันนี้ครับ ก็มี
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการกระตุ้นไปแล้วหลายมาตรการที่การใช้เงินไปหลายแสนล้านเนี่ย มันไม่ก่อให้เกิดผลแล้วฮะใช่ไหมครับไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ก็คือว่าอาจจะยังไม่ตรงเป้าแล้วก็ด้วยข้อจำกัดคือรัฐบาลอาจจะมีการหาเสียงไว้ว่าจะทำนโยบายแบบนั้นก็ทำตามนโยบายที่แถลงไว้เพียงแต่ว่าในเชิงของการใช้เงินเนี่ยครับมันก็มีหลายวิธีนะครับก็คือเพื่อจะตอบโจทย์อะไรนะครับแล้วก็ผลมากน้อยแค่ไหนแต่ละมาตรการก็มีผลไม่เหมือนกันมีทั้งผลบวกมากบวกน้อยนะครับแต่ในได้องเห็นใจนะครับรัฐบาลก็แต่นโยบายไว้ก็ทำตามนั้นแต่ทีนี้ก็คือว่าถ้าจะเสริมเอาง่ายๆคือนโยบายนั้นก็ว่าไปแหละแต่เม็ดเงินของภาครัฐเองก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเช่นงบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นวิธีการบริหารแหละอย่างเช่นว่าตอนนี้ถ้าเราจะหวังพึ่งภาคครัวเรือนในการจับจ่ายใช้สอยคงจะหวังยากนะครับจะให้ภาคครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นทันทีก็คงไม่ง่ายเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้ภาคเอกชนเองจะลงทุนไหมก็คงจะยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเครื่องมือก็ไม่มากนักนะครับเครื่องมือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางกนง.
คณะกรรมการนโยบายการเงินก็มีการปรับลดดอกเบี้ยลงมาจุดสองห้าก็ช่วยบรรเทาไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่คำถามคือการเข้าถึงแหล่งเงินของภาค ธุรกิจโดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี เขาจะเข้าถึงแหล่งเงินได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เอ๊ะและเอกชนสภาพคล่องจะมายังไงเขาจะทำธุรกิจต่อได้ยังไงและเขาจะแข่งขันได้ยังไงนะครับถ้าจะส่งออกเขาจะสู้ไหวหรือไม่เพราะฉะนั้นตรงนี้มีปัจจัยที่จะต้องคำนึงถึงอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับวิธีการหนึ่งก็คือสำหรับทางด้านภาคธุรกิจเอกชนนั้นถ้าเฉพาะหน้าเนี่ยครับเราก็มีอาจจะโชคดีนิดหนึ่งประเทศไทยเรามีกลไกธนาคารอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าธนาคารเฉพาะกิจเช่นออมสินธกส เอฟ ซี Bank เอส เอ็ม อี Bank อาคารสงเคราะห์ซึ่งเป็นธนาคารเฉพาะกิจเฉพาะด้านซึ่งผู้หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือกระทรวงการคลังมิได้อยู่ภายใต้กำกับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยผ่านพรบธนาคารพาณิชย์เพราะนั่นกติกาใช้เกณฑ์คนละเกณฑ์กับของธนาคารพาณิชย์ซึ่งใช้มาตรฐานสากลนะครับก็คือ บาเซลทรีนะครับภายใต้กรอบที่ทาง บี ไอ เอส เขาสร้างขึ้นมาอันนั้นก็คือแบงก์ชาติใช้กรอบนี้ในการกำกับสถาบันการเงินแต่ธนาคารเฉพาะกิจทั้งหลายเนี่ยคนดูแลคือกระทรวงการคลังอันนี้กรอบคนละกรอบกันเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะพอเป็นเครื่องมือเฉพาะหน้าได้อาจจะให้ตรงนี้เป็นกลไกในการช่วยสนับสนุนธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมให้มีสภาพคล่องได้ยังอยู่ได้นะครับและเขาช่วยหล่อเลี้ยงช่วยเกิดการจ้างงานขณะเดียวกันก็อาจจะ ช่วยในเชิงของการส่งออกได้อีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออาจจะต้องใช้เครื่องมือนี้อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือการเข้าถึงแหล่งเงินนะครับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนอกจากเข้าถึงแหล่งเงินตรงนี้แล้วมีช่องทางอื่นไหมนะครับก็อาจจะมีกลไกหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นกลไกเขาเรียกตลาดทุนซึ่งทุกวันนี้ตลาดทุนก็บรรยากาศก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ตลาดหุ้นหรือดัชนีของตลาดทรัพย์ก็มีการปรับลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าในเมื่อบรรยากาศของตลาดทุนเป็นแบบนี้ทำให้การเข้าถึงแหล่งทุนโดยระดมทุนนั้นก็อาจจะไม่มีแรงดึงดูดเท่ากับในอดีตเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งซึ่งภาครัฐเองนะครับโดยกระทรวงการคลังอาจจะต้องมีมาตรการซึ่งดูเหมือนก็มีมาตรการพูดออกมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการจริงผมว่าอันนี้อาจจะต้องคิดวิธีการเพราะว่าตลาดทุนเนี่ยเป็นอีกกลไกหนึ่งที่ช่วยให้ธุรกิจที่มีความพร้อมสามารถเข้าถึงแหล่งเงินและขณะเดียวกันก็มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยครับเข้าไปลงทุนนะครับในตลาดทุนซึ่งก็ถือเป็นการออมชนิดหนึ่งนะครับแทนที่จะฝากแบงก์บางส่วนก็เอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นก็ได้เงินปันผลจากผลประกอบการของธุรกิจต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ให้ภาค ประชาชนที่พอจะมีกำลัง สามารถเข้าไปลงทุนได้ซึ่งมีปัจจุบันนี้มีผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องประมาณสามล้านรายเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกกลไกหนึ่งถ้าหากตลาดหุ้นมีนักลงทุนมีความเชื่อมั่นต่างประเทศมีความเชื่อมั่นกลไกตลาดทุนก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่ช่วยให้เกิดธุรกรรมเกิด ประชาชนที่ไปลงทุนก็จะมีผลตอบแทนก็ไปจับจ่ายใช้สอยได้ธุรกิจเองก็สามารถใช้กลไกนี้ในการระดมทุนได้เพราะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง ในช่วงนี้ก็ดูเหมือนเป็นข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตลาดหุ้นนะครับเพราะตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องคิดวิธีการนะครับเช่นอาจจะตั้งกองทุนขึ้นมาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เช่นกองทุน แอล ที เอฟ ที่จะแปลงสภาพเป็นกองทุน อี เอส จี อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งซึ่งมีการพูดมาแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นรูปธรรมนะครับอีกส่วนหนึ่งคือภาครัฐเองเนี่ยมีงบประมาณตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีเงินในมือ นะครับก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับซึ่งมีประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด แสนล้านอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับงบประมาณเหล่านี้จะถูกใช้ไม่ค่อยเต็มที่และก็จะมีเงินที่มันค้างอยู่ในท่อไม่สามารถนำมาใช้เนื่องจากกระบวนการต่างๆซึ่งตรงนี้ ถ้าสามารถเร่งรัดเงินก้อนนี้นำมาใช้เพราะได้ผ่านกระบวนการทางสภาเรียบร้อยนะครับและประกาศเป็นพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วเพียงแต่ว่าบริหารจัดการอาจจะ ยังไม่ทันทีทำให้เงินมันยังค้างอยู่ผมว่าเงินก้อนนี้ต้องเร่งออกมานะครับซึ่งงบประมาณปีก่อนหน้านี้ก็ยังมีอยู่ประมาณแสนกว่าล้านเพราะปกติการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยปกติก็จะใช้กันแต่ละปีเนี่ยครับงบหนึ่งร้อยเนี่ยจะใช้จริงๆก็ประมาณสัก แปดสิบห้าถึงแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมักจะตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเม็ดเงินที่ได้ผ่านการเห็นชอบจากสภาแล้วสามารถเร่งรัดให้ออกมาใช้ผมว่านี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยนะครับทีนี้เอามาใช้ทำอะไรและงบประมาณที่มีอยู่จะมาทำอะไรอันนี้ผมว่าอาจจะต้องคิดวิธีนะครับก็คือต้องเร่งรัดนะครับเช่นลงทุน ที่เป็นรูปธรรมโครงสร้างพื้นฐานเกิดผลต่อเนื่องเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าโครงการต่างๆก็ต้องมีกระบวนการให้มันเร็วขึ้นจัดจ้างเร็วขึ้นผมว่านี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเร่งรัดนอกจากนี้ยังมีเงินอีกก้อนหนึ่งก็คือเงินของรัฐวิสาหกิจซึ่งมีอยู่ประมาณ สามแสน กว่าล้านเงินก้อนนี้ซึ่งสามารถให้รัฐวิสาหกิจทั้งหลายอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงต่างๆให้เร่งรัดการใช้ผมว่าก็จะช่วยเม็ดเงินเนี่ยครับบวกลบแล้วก็น่าจะประมาณกว่าหนึ่งล้านล้านเนี่ยครับที่สามารถจะนำมาขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มีขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้มันจับต้องได้แล้วก็ให้มีผลในเชิงของต่อเนื่องเช่นผลทางเศรษฐกิจเช่นอาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนะครับมันจะช่วยเพิ่มความสามารถแข่งขันในระยะต่อไปเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งมาตรการกระตุ้นและก็การวิเคราะห์โครงการในการลงทุนก็ คงจะต้องดูให้ละเอียดนะครับก็คือเม็ดเงินเหล่านี้มีภาระต้นทุนจะทำยังไงให้เกิดผลตอบแทนมากสุดอันนี้ก็คงเป็นประเด็นหนึ่งแต่สุดท้ายนะครับถ้าหากเงินเหล่านี้ไม่พอ การที่จำเป็นจะต้อง เอ่อ ใช้งบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นประเด็นตามมาก็คือว่ากรอบวินัยการเงินการคลังตอนนี้ เพดานอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เกือบๆจะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นงบประมาณปี ถัดไปก็คือปี หกเก้า จะขาดดุลได้จำกัดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือถ้าเรายังต้องการเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจคงหนีไม่พ้น อาจจะต้องไปปรับเพดานกรอบวินัยการเงินการคลังตรงนี้หรือไม่ ซึ่งอันนั้นก็ต้องผ่านการเห็นชอบจากสภาละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถ้าสุดทางก็คงจะต้องหนีไม่พ้นการไปปลดล็อกก็คือกรอบเพดานของเงินกู้เมื่อเทียบกับ จี ดี พี แต่อย่างไรก็ตามการใช้เม็ดเงินยังมีความจำเป็นเงินกู้จะต้องคืนและมีภาระดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นการใช้คงจะต้องคิดให้ละเอียดและก็ลงทุนในโครงการที่เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ฉะนั้นภาระเหล่านี้ก็จะตกกับ ลูกๆหลานๆเราในอนาคตนะครับนะครับ รัฐบาลมาบริหารประเทศเสร็จแล้ว สี่ ปีก็หมดวาระ แต่หนี้เหล่านี้ก็จะอยู่กับประเทศนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่ต้องคำนึงถึงกันนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็ขอให้เกิดผลทางเศรษฐกิจให้มากที่สุดนะครับ จะได้มีผลต่อเนื่องระยะยาวครับ
เท่าที่ฟังดูอาจารย์ยังไม่มีอะไรที่ เราฟังแล้วจะรู้สึกว่าโอ๊ยว้าวเลยนะหรือว่ามันจะกระตุ้นได้จริงๆด้วยความรู้สึกเบื้องต้นนะอาจารย์ มันจะมันต้องมีอะไรเป็นเป็น
ใช่
turning point เป็นจุดเปลี่ยนอะไรที่สำคัญไหม
อ่านะก็คือก็คือผมว่าคือก็ต้องคิดวิธีอย่างเช่นจะใช้ตรงไหนคือบางเรื่องที่ต้องใช้เวลาจะปิดเช่นจะลงทุนมันก็ต้องใช้เวลาหรือเฉพาะหน้าอาจจะปรับเรื่องภาษีไหมนะครับหรือใช้วิธีกลไกภาษีหรืออาจจะถ้าจะใช้ตลาดหุ้นเป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนไหมตลาดหุ้นนี่ก็ Impact อาจจะเร็วหน่อยและผลก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีหลายเครื่องมือนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือทางการคลังซึ่งกระทรวงการคลังก็จะทำได้สองเครื่องมือใหญ่ๆก็คือเครื่องมือเรื่องภาษีกับเครื่องมือของการลงทุนมีสองเครื่องมือส่วนเครื่องมือดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือของนโยบายการเงินซึ่งแบงก์ชาติเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นภาครัฐเองโดยกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีอยู่สองเครื่องมือหลักก็คือภาษีนะครับจะใช้ภาษีอะไรที่จุดประกายและเกิดผลอย่าง อี ดี ซี ที่ว่านี้จะมีผลก็คือต้องปีหน้าเพราะกว่าจะได้เงินคืนก็ต้องกลางปีหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยว่าแล้วจะทำยังไงลงทุนที่ได้ผลเฉพาะหน้ามันก็คงต้องใช้เวลานิดหน่อยแหละเพราะฉะนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าก็มีการบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าเราใช้วิธีการภาษีกับบริษัทที่อยู่ตลาดทรัพย์ ช่วยกระตุ้นไหมเช่นถ้าเกิดลดภาษีให้กับบริษัทที่จดทะเบียนตลาดทรัพย์ก็อาจจะมีผล Impact ก็คือภาษีลดลงนั่นหมายถึงกำไรเขาจะมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะช่วยให้บรรยากาศของตลาดทุนก็น่าสนใจนักลงทุนก็ได้ผลตรงนี้ขณะเดียวกันตลาดหุ้นก็อาจจะ มีบรรยากาศที่ดีขึ้น ก็ทำให้ทุกคนก็สามารถเข้าระดมทุนได้ง่ายขึ้น ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ซึ่งอาจจะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องการแบบเขาเรียก quick win ใช่ไหมครับ ก็คือว่าต้องได้แบบเร็วๆ แล้วก็เกิดผล
ครับ
Impact เป็นบวก เพราะฉะนั้นคงอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคงจะต้องก็หวังว่าคงเร็วๆนี้คงจะมีประเด็นเหล่านี้ออกมานะครับนะครับ
Quick Win แล้วต้องยั่งยืนด้วยใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับเราราดน้ำไปบนกองทรายที่แห้งเหือดแล้วมันก็จะ
ใช่ถูกต้อง
หายไปเลยใช่ไหมครับ
อ่าก็คือตรงนี้ก็ต้องละเอียดอ่อนนะครับ ก็คือได้ผลเร็วและก็ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ระยะยาวก็มีผลต่อเนื่องทางเศรษฐกิจด้วย เพราะนั้นก็คงต้องคิดหลายอย่าง
ครับ
ที่สำคัญก็คือผมว่าถ้าหากมีเป็นขั้นเป็นตอนก็จะดีนะครับ เพราะนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในการทำธุรกิจจะมาลงทุนในเมืองไทย เขาก็ต้องดูนะครับว่าเอ๊ะรัฐมีนโยบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรบ้าง ระยะสั้นระยะกลาง เพราะเขาเอาเงินมา เขาก็ต้องดูว่า เอ๊ะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน นี่ก็ที่มาขอ บี โอ ไอ ไว้ เขาก็ต้องดูกว่าจะตัดสินใจลงทุนจริงๆนะครับ ก็เดียวกันตลาดหุ้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะไวกว่านะครับ Impact อาจจะเร็วกว่า แต่จะทำอย่างให้ยั่งยืนก็ต้องคิดให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ภาครัฐโดยยิ่งทางผู้ที่เกี่ยวข้องกระทรวงการคลังเองนะครับ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดเงินตลาดทุนจะต้องอาจจะต้องช่วยกันระดมสมองกันนะครับนะครับ
ก็คาดว่าอีกไม่กี่วันเราคงจะทราบนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมเนี่ยจะออกมาในแนวไหนนะฮะจะช่วยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงจังหรือเปล่า
ครับ
Quick Win จริงไหมยั่งยืนแค่ไหนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ